อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด พร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ ขอนำท่านเข้าสู่รายการ อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ดำเนินรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชน กองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ผู้บริโภคปลอดภัย ผู้ประกอบการก้าวไกล ระบบคุ้มครองสุขภาพไทย ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังพบกับดิฉันนกดานิตาเทียบโพนักวิชาการเผยแพร่ชำนาญการ ขอนำท่านเข้าสู่รายการ อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ วันนี้ออกอากาศเป็นตอนที่ สามสิบสี่ ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกันในตอนผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือไม่ติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องวิธีเลือกใช้ผู้ให้บริการรับจ้างกำจัดปลวก มีคำถามให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัล วันนี้นกจะมาเฉลยคำตอบกันนะคะ กับคำถามที่ถามว่ามีข้อความลักษณะใดบ้างที่เข้าข่ายโอ้อวดเกินจริง เกี่ยวกับการให้บริการรับจ้างกำจัดปลวก คำตอบก็คือ ปลอดภัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไร้สารเคมีตกค้าง เนื่องจากอาจทำให้ผู้ใช้ขาดความระมัดระวังในการใช้ เพราะเข้าใจว่าไม่มีความเป็นพิษเลย และสารเคมีที่เป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์จะต้องใช้ระยะเวลาในการสลายตัวในสิ่งแวดล้อม ตามแต่ชนิดของสารเคมีหากมีการสะสมในปริมาณมากก็อาจมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ หรืออาจเป็นข้อความที่เกี่ยวกับประสิทธิภาพที่อาจจะต้องมีข้อมูลหลักฐานสนับสนุนที่เชื่อถือได้ เช่น กำจัดปลวกได้หายขาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือตายยกลัง ตอบถูกกันบ้างไหมคะ ท่านใดตอบถูกรอรุ้นรับรางวัลจากอย.ได้เลยค่ะ
โอ้โห คุณแม่ซื้อขนมมาเยอะจังเลย มีทั้งแบบขวด แบบขด แบบกระป๋อง แถมยี่ห้อแปลกๆ เป็นรูปเสื้อผ้า เป็นรูปยุง รูปหนูก็มี แล้วเราจะเลือกกินอันไหนก่อนดีล่ะเนี่ย
อ่า หนูจ๋า กินไม่ได้สักอย่างเลยล่ะครับ เพราะไอ้ที่หนูว่ามาเนี่ย มันเป็นวัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน ทั้งน้ำยาซักผ้า ยาฉีดยุง ยาเบื่อหนู กินเข้าไปแล้วก็ตายก่อนโตแน่นอน ไปบอกแม่เลยนะว่า คราวหน้าซื้อของพวกนี้มาต้องรีบเก็บให้ห่างจากมือเด็กนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นกำพร้าลูกแน่ฮึ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยและทั่วโลกที่ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องทำให้หลายคนอาจไม่สามารถกักตัวอยู่ในที่พักได้เพราะจำเป็นต้องเดินทางไปทำงานเรียนหนังสือหรือทำกิจวัตรประจำวันอื่นๆซึ่งก็ถือว่าเสี่ยงเนื่องจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถแพร่กระจายได้ด้วยการสัมผัสสารคัดหลั่งของร่างกายทำให้เราต้องป้องกันตัวเองจากการสัมผัสสิ่งต่างๆรอบตัวเช่นกลอนประตูปุ่มกดลิฟต์ราวบันไดหรือโต๊ะทำงานรวมถึงการสัมผัสกับเสื้อผ้าที่เราสวมใส่อยู่เพราะในแต่ละวันเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะมีเชื้อโรคติดอยู่กับเสื้อผ้าของเราหรือไม่ซึ่งมีการเผยแพร่ข้อมูลว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวสามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้เราจะไปหาคำตอบกันค่ะว่าจริงหรือไม่ วันนี้เภสัชกรหญิงดอกเตอร์ดุลาลัย เสฐจินตนินหัวหน้ากลุ่มกำกับดูแลวัตถุอันตรายก่อนออกสู่ตลาดสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจะมาไขคำตอบกันในเรื่องนี้ค่ะว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวสามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือไม่ขอต้อนรับเภสัชกรหญิงดอกเตอร์ดุลาลัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียกว่าดอกเตอร์นะคะ
ค่ะ
ดอกเตอร์คะก่อนอื่นอยากทราบว่า ผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวหมายถึงผลิตภัณฑ์ประเภทไหนมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวนะคะ หรือบางทีเราเรียกว่าสารฟอกขาวหรือบลีช จะหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับฟอกสีผ้าให้ขาว รวมถึงใช้สำหรับขจัดคราบสกปรกต่างๆบนเสื้อผ้าค่ะ ทั้งนี้สำหรับผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวที่นิยมใช้ในบ้านเรือน จะสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทตามโครงสร้างทางเคมีนะคะ ประเภทแรกก็คือจะเป็นสารฟอกขาวประเภทคลอรีน หรือคลอรีนบลีชนะคะ เช่นตัวอย่างนะคะ เช่นโซเดียมไฮโปคลอไรต์ ซึ่งหากเป็นโซเดียมไฮโปคลอไรต์เนี่ย เราจะห้ามใช้กับผ้าสีค่ะ เพราะมันจะทำให้ผ้าด่าง และถึงแม้จะเป็นผ้าขาวก็ตาม เนื่องจากผ้าขาวเองก็จะมีหลายเฉดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแนะนำก่อนใช้เนี่ย จึงควรทดลองหยดลงบนส่วนที่มิดชิดของเสื้อผ้าก่อนนะคะ ว่าทำให้ผ้าเปลี่ยนสีหรือไม่ สำหรับผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวประเภทที่สอง จะเป็นสารฟอกขาวที่ไม่ใช่คลอรีนนะคะ บางที่เขาก็จะเรียกว่า non chlorine bleach ซึ่งโดยทั่วไปจะหมายถึงสารฟอกขาวประเภทออกซิเจน หรือออกซิเจนบลีช เช่นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ซึ่งสารในกลุ่มนี้นะคะ จะสามารถขจัดคราบบนเสื้อผ้าได้ โดยไม่เอาสีจริงของผ้าออก จึงสามารถใช้กับผ้าสีได้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ เวลาเราพูดถึงผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาว คุณแม่บ้านมักจะนึกถึงผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวในรูปแบบของของเหลว ที่มีสารโซเดียมไฮโปคลอไรต์เป็นสารออกฤทธิ์ ซึ่งจะมีกลิ่นฉุนเฉพาะตัว คือมีกลิ่นฉุนของโครีคลอรีนนะคะ เนื่องจากมีคลอรีนเป็นองค์ประกอบ ซึ่งนอกจากจะมีคุณสมบัติในการฟอกผ้าขาวและขจัดคราบต่างๆแล้ว โซเดียมไฮโปคลอไรต์ยังมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อด้วยนะคะ จึงมีการนำมาใช้ประโยชน์ในการฆ่าเชื้อบนพื้นผิววัสดุต่างๆ เช่นในห้องน้ำหรือห้องครัวเป็นต้นค่ะ ซึ่งสำหรับสารฟอกขาวส่วนใหญ่นะคะ จะมีคุณสมบัติเป็นสารออกซิไดซ์ เช่นอย่างตัวโซเดียมไฮโปคลอไรต์เองก็จัดเป็นสารออกซิไดซ์ ชนิดรุนแรงนะคะ แล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ซึ่งตัวโซเดียมไฮโปคลอไรต์เนี่ยจากการที่เขาเป็นสารออกซิไดซ์รุนแรงเนี่ย จะไปทำลายเม็ดสีหรือทำปฏิกิริยากับสารอินทรีย์ในคราบสกปรกต่างๆ จึงใช้ในการฟอกผ้าให้ขาว หรือขจัดคราบสกปรกต่างๆค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ จากคุณสมบัติการเป็นสารออกซิไดซ์ก็จะทำก็จะทำลายโครงสร้างโปรตีนของแบคทีเรีย หรือเชื้อโรคต่างๆ จึงมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อที่ออกฤทธิ์กว้าง คือออกฤทธิ์ต่อเชื้อได้หลากหลายชนิดค่ะ ทั้งนี้นะคะ จากคุณสมบัติในการเป็นสารออกซิไดซ์รุนแรง และทำปฏิกิริยากับสารเองกับสารอินทรีย์ต่างๆ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เราใช้ในการขจัดคราบสกปรกสำหรับสารโซเดียมไฮโปคลอไรต์ ขณะเดียวกันนะคะ คุณสมบัติเหล่านี้เองเนี่ยก็ทำลายพื้นผิวบางประเภทได้ เช่นโลหะหรือผ้าสีเป็นต้นค่ะ และอีกอันนะคะ นอกจากจากคุณสมบัติเดียวกันนี้เหมือนกันที่ทำให้โซเดียมไฮโปคลอไรต์ มีฤทธิ์ระคายเคืองและกัดกร่อน ดังนั้นหากได้รับเข้าสู่ร่างกาย เช่น การสูดดมหรือหายใจเข้าไป หรือสัมผัสผิวหนังหรือดวงตานะคะ หรือกลืนกินเข้าไป ก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างตามที่มีกระแสข่าวเผยแพร่บนโลกออนไลน์ว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวสามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้จริงเท็จเป็นอย่างไรบ้างคะดอกเตอร์
ค่ะ ตรงนี้ต้องขอเรียนนะคะว่าเนื่องจากโควิด สิบเก้า เป็นเชื้ออุบัติใหม่ โดยเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถปนเปื้อนบนพื้นผิววัสดุต่างๆได้ ดังนั้นองค์การอนามัยโลกจึงได้ให้คำแนะนำค่ะ ในการทำความสะอาดพื้นผิววัสดุต่างๆ เพื่อลดการปนเปื้อนและการติดต่อของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในบริเวณที่เป็นจุดสัมผัสบ่อย หรือที่เราเรียก หรือที่เราคุ้นกันที่เขาเรียกว่า High Touch Area นะคะ สำหรับสารฆ่าเชื้อที่ทางองค์การอนามัยโลกแนะนำให้ใช้เช็ดถูเพื่อฆ่าเชื้อพื้นผิววัสดุ ภายหลังทำความสะอาดแล้วนั้น เนื่องจากไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นโรคอุบัติใหม่ ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคที่มีผลทดสอบประสิทธิภาพโดยตรงต่อเชื้อก่อโรคก็คือเชื้อซาโควีทูหรือซาคอฟทูนะคะ หรือเชื้อหรือเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงยังมีอยู่อย่างจำกัด ดังนั้น องค์การอนามัยโลกจึงได้ประเมินทบทวนจากคุณสมบัติและความเข้มข้นในการฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนาตัวอื่นๆ และเชื้อก่อโรคตัวอื่นๆ ที่มีการศึกษาไว้ก่อนหน้า เพื่อนำมาใช้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยให้คำแนะนำไว้สอง สองสารนะคะ ตัวแรกได้แก่ เอทิลแอลกอฮอล์ในความเข้มข้นที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหน่วยปริมาตรต่อปริมาตรนะคะ ส่วนสารตัวที่สองก็คือตัวโซเดียมไฮโปคลอไรต์หรือสารฟอกขาวที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่เองค่ะ โดยอัตราการใช้ที่องค์การอนามัยโลกแนะนำคือที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม คำว่า พี พี เอ็ม ย่อมาจาก part per million ก็คือส่วนในล้านส่วน เพราะฉะนั้นในความหมายว่า หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ก็จะหมายถึง ในความเข้มข้นของโซเดียมไฮโปคลอไรต์ หนึ่งพัน ส่วนในน้ำในน้ำรวมแล้วทั้งหมด หนึ่งล้านส่วนนะคะ ซึ่งสำหรับในส่วนของ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับการฆ่าเชื้อบนพื้นผิวทั่วไปนะคะ แต่หากเป็นการฆ่าเชื้อบนพื้นผิวที่มีการปนเปื้อนเลือดหรือสารคัดหลั่งต่างๆ ตรงนี้ทางองค์การอนามัยโลกแนะนำให้ใช้ที่ความเข้มข้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าพัน พี พี เอ็ม ค่ะ โดยวิธีการใช้ที่ทางองค์การอนามัยโลกแนะนำคือต้องทำความสะอาดพื้นผิวให้สะอาดก่อนทำการฆ่าเชื้อนะคะ และวิธีการฆ่าเชื้อที่องค์การอนามัยโลกแนะนำคือการใช้ผ้าชุบผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อให้เปียกแล้วนำมาเช็ดให้เปียกทั่วนะคะ เช็ดถูให้เปียกทั่วบริเวณที่เราต้องการจะฆ่าเชื้อ จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ให้เปียกอย่างน้อยหนึ่งนาที หรือตามระยะเวลาที่ระบุบนฉลาก เพื่อให้สารฆ่าเชื้อมีระยะเวลาสัมผัสกับพื้นผิวค่ะ ซึ่งตรงนี้จะสำคัญมากค่ะในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อ คือเราจะต้องปล่อยให้สารได้มีโอกาสสัมผัสกับพื้นผิว เพื่อให้สารฆ่าเชื้อมีระยะเวลาในการออกฤทธิ์ค่ะ
ค่ะ ต้องปฏิบัติตามที่ดอกเตอร์บอกนะคะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคำถามนี้คงเกิดความสงสัยว่าผลิตภัณฑ์ที่ขายตามท้องตลาดสามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ทุกยี่ห้อหรือเปล่าคะ และมีวิธีใช้ต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ตรงนี้ต้องขอเรียนนะคะว่าไม่ใช่ว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวทุกยี่ห้อจะสามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ เนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อจะขึ้นกับสูตรส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ด้วย ดังนั้นหากจะยืนยันว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆสามารถออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้จริง ผลิตภัณฑ์นั้นจะต้องยืนยันด้วยผลการทดสอบประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ คือทำการทดสอบกับตัวเชื้อโดยตรงบนตัวแทนพื้นผิว ตามอัตราการใช้และระยะเวลาที่สัมผัสกับพื้นผิวหรือ contact time ตามที่ระบุบนฉลากค่ะ แต่อย่างไรก็ตามหากเราพิจารณาตามข้อแนะนำขององค์การอนามัยโลก การฆ่าเชื้อด้วยผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวที่มีสารโซเดียมไฮโปคลอไรต์เป็นสารสำคัญ เพื่อลดการปนเปื้อนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเวลานี้ ต้องใช้ในอัตราการใช้ตามที่องค์การอนามัยโลกแนะนำค่ะ คือมีความเข้มข้นขณะใช้งานที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม สำหรับการฆ่าเชื้อบนพื้นผิวทั่วไป และที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าพัน พี พี เอ็ม สำหรับการฆ่าเชื้อบนพื้นผิวที่มีการปนเปื้อนเลือดหรือสารคัดหลั่งค่ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวที่มีวางจำหน่ายจะมีความเข้มข้นอยู่ในช่วง สี่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในการใช้จึงต้องเจือจางกับน้ำค่ะ เพื่อให้ได้ความเข้มข้นขณะใช้งาน ตามข้อแนะนำขององค์การอนามัยโลกค่ะ ตัวอย่างเวลาเราจะคำนวณอัตราการใช้งานนะคะ เราก็จะมีวิธีการคำนวณง่ายๆดังนี้ค่ะ ในการคำนวณเนี่ยเราจะใช้สูตรว่าให้เอาเปอร์เซ็นต์ของโซเดียมไฮโปคลอไรต์ในผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือในตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นขวดที่เราซื้อมาเนี่ยแหละ ตั้งแล้วก็หารด้วยเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการนะคะ แล้วหาหารออกมาแล้วได้เท่าไหร่ เอาไปลบออกด้วยตัวเลขหนึ่ง ตัวเลขที่ได้ก็คือจะเป็นจำนวนส่วนของน้ำที่ต้องใส่เข้าไปนะคะ ตัวอย่างเช่น หากกรณีผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อมาเนี่ยมีความเข้มข้นตามที่ระบุบนฉลากเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นพอได้ หกเปอร์เซ็นต์ เราเรารู้ความเข้มข้น หกเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์แล้ว เราต้องการจะเจือจางให้ได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็เอาหก หกตั้งหารด้วย ศูนย์จุดห้า นะคะ ค่าที่ได้ออกมาจะเท่ากับ สิบสอง แล้วเอามาหักลบด้วยตัวเลขหนึ่ง ค่าสุดท้ายที่ได้ก็คือจะจะได้ที่ตัวเลข สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นสำหรับผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้มข้นตามที่ระบุบนฉลากเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องผสมผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ส่วนต่อน้ำ สิบเอ็ด ส่วน เพื่อให้ได้ความเข้มข้นขณะใช้งานที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากอัตราการผสมแล้วนะคะ ในการใช้เนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับระยะเวลาที่สารฆ่าเชื้อจะสัมผัสอยู่บนพื้นผิววัสดุด้วยนะคะ เพื่อให้มีระยะเวลาในการออกฤทธิ์และต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้ด้วยค่ะ เนื่องจากสารฟอกขาวโซเดียมไฮโปคลอไรต์เป็นสารที่มีฤทธิ์ระคายเคืองและกัดกร่อน สำหรับวิธีใช้นะคะ จะสามารถแนะนำได้ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยจะต้องสวมถุงมือยาง รองเท้ายาง และหน้ากากขณะใช้งานทุกครั้งนะคะ เนื่องจากผลิตภัณฑ์มีฤทธิ์ระคายเคืองกัดกร่อนต่อผิวหนังและดวงตานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียม มาเตรียมผสมผลิตภัณฑ์ของเรา เพื่อโดยการผสมกับน้ำเพื่อให้ได้ความเข้มข้นที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวอย่างก็คืออย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างไว้นะคะ เช่นหากกรณีผลิตภัณฑ์ของเราบนฉลากระบุว่ามีโซเดียมไฮโปคลอไรต์ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องผสมผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ส่วนต่อน้ำ สิบเอ็ด ส่วน ตามวิธีการคำนวณที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะคะ และข้อสำคัญนะคะ เมื่อผสมแล้วก็ควรใช้ให้หมดในวันเดียว คราวนี้เราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการทำความสะอาดก่อนค่ะ ในการใช้ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อควรจะต้องทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย แล้วจึงค่อยใช้ผ้าสะอาดเนี่ยมาชุบผลิตภัณฑ์ที่เราผสมแล้ว เช็ดให้ทั่วบริเวณที่ต้องการฆ่าเชื้อ แล้วทิ้งไว้ให้เปียกนาน สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์มีระยะเวลาสัมผัสกับเชื้อ อย่างไรก็ตาม ตรงระยะเวลาตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับผลทดสอบประสิทธิภาพของแต่ละผลิตภัณฑ์ ซึ่งได้แจ้งไว้ในตอนขึ้นทะเบียนนะคะ จึงควรดูตามที่ระบุบนฉลากเป็นหลักค่ะ ว่าควรจะทิ้งไว้ให้เปียกนานกี่นาที เมื่อเราครบเวลาตามที่กำหนดตามที่ระบุบนฉลากแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้ล้างหรือเช็ดออกด้วยน้ำสะอาด เพื่อขจัดสารตกค้างค่ะ เนื่องจากสารโซเดียมไฮโปคลอไรต์เป็นสารที่มีฤทธิ์ระคายเคืองและกัดกร่อนนะคะ และสิ่งสำคัญอีกอันนึงนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการทำความสะอาดฆ่าเชื้อก็คือว่า ผ้าชุบน้ำ ขอโทษค่ะ ก็คือว่าผ้าที่ใช้ชุบเช็ดสำหรับทำความสะอาดและฆ่าเชื้อควรเปลี่ยนบ่อยๆ เพื่อไม่ให้เกิดการสะสมของสิ่งสกปรกและเชื้อโรคค่ะ
ค่ะ เป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะคะ ช่วงแรกเราจะพักไว้ตรงนี้ก่อน คุณผู้ฟังก็ได้รับทราบแล้วว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวหมายถึงผลิตภัณฑ์ประเภทไหน มีคุณสมบัติอย่างไร และได้รู้ความจริงแล้วว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวสามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ ช่วงนี้พักฟังสิ่งดีๆจากรายการสักครู่และกลับมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะ วันนี้เรามีสาระน่ารู้จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.มาฝากท่านผู้ฟังอีกแล้วค่ะ วันนี้ขอนำเสนอสาระความรู้เรื่องเช็ค ชัวร์ แชร์ เช็คความจริงก่อนแชร์ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ โลกทุกวันนี้เรามาสู่ในยุคสังคมออนไลน์อย่างเต็มตัวแล้วนะคะ แน่นอนว่ามีคนบางกลุ่มบางพวก มีการใช้การสื่อสารทางออนไลน์อย่างผิดๆ หลอกลวงประชาชน โปรโมทขายผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ ทั้งผลิตภัณฑ์อาหาร ยา เครื่องสำอาง ที่เป็นทั้งของปลอม หรือมีส่วนผสมที่เป็นอันตราย นำมาซึ่งความเสียหาย ทั้งสุขภาพและการเงิน ดังนั้น ทางอย.จึงได้เปิดแคมเปญที่ชื่อว่า เช็ค ชัวร์ แชร์ เพื่อให้ผู้บริโภคอย่างเราๆ ไม่ตกเป็นเหยื่อและแชร์ข้อมูลผิดๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพให้กับคนอื่น โดยทางอย.แนะนำการเช็ค ชัวร์ แชร์ คือเมื่อได้รับข่าวสารอย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ เราต้องเช็คก่อนว่าข้อมูลที่เราได้รับนั้นถูกต้องหรือไม่ เป็นข้อมูลจริงหรือเปล่า วิธีการเช็คก็คือเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน โดยพิมพ์ข้อความว่า อย.เช็ค ชัวร์ แชร์ ซึ่งโหลดฟรีได้ทั้งระบบ iOS และ Android ที่ให้ข้อเท็จจริง และความรู้ความถูกต้องแก่ประชาชน ดังนั้นเมื่อเราเช็คดูแล้วว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือชัวร์แล้วเราค่อยแชร์ไปยังบุคคลอื่น ต้องไม่ลืมนะคะ มีข่าวเข้ามาหาเราเมื่อไหร่ เช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์ จะได้ไม่สร้างความเสียหาย หรือความเข้าใจผิดแก่คนอื่นค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพลังภาคประชาชน สร้างคนสุขภาพดี พบกับสาระน่ารู้จากอย.ได้ใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ในประเด็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวสามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือไม่ เริ่มต้นช่วงที่สองนี้อยากให้ดอกเตอร์บอกคุณผู้ฟังเกี่ยวกับวิธีการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวให้ได้มาตรฐานค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอเรียนให้ทราบก่อนเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวที่มีสารโซเดียมไฮโปคลอไรต์เป็นสารสำคัญ จะเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่สามในการกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ โดยเป็นการกำกับดูแลตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตราย พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดังนั้นผลิตภัณฑ์จึงต้องได้รับการขึ้นทะเบียน และการผลิตหรือนำเข้าจะต้องได้รับการอนุญาตจากอย.ก่อนค่ะ สำหรับในการเลือกซื้อนะคะ จะต้องเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วเท่านั้น โดยสามารถสังเกตได้จากบนฉลาก จะต้องมีกรอบเครื่องหมาย อย วอส นะคะ โดยจะเป็นกรอบเครื่องหมาย อย และมีข้อความตัวอักษรว่าวอส และภายในจะตามด้วยเลขทะเบียน เช่น อาจจะ เช่นสมมุติว่าเป็นทะเบียนหมายเลข หนึ่งทับสองห้าหกสี่ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งทางนี้เนี่ยทางคุณผู้ฟังนะคะ สามารถตรวจเช็คเลขทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือทาง ไลน์ แอปพลิเคชันที่ไทย เอฟ ดี เอ ค่ะ
ค่ะ ย้ำนะคะ คุณผู้ฟังต้องสังเกตเครื่องหมาย อย วอส บนบนผลิตภัณฑ์นะคะ ดอกเตอร์คะสำหรับอันตรายจากการใช้ผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวที่ไม่ถูกต้องมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ อันตรายจากสารโซเดียมไฮโปคลอไรต์ในผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวจะเกิดจากคุณสมบัติการเป็นสารออกซิไดซ์ การเกิดปฏิกิริยาเคมี และการมีฤทธิ์ระคายเคืองและกัดกร่อนของตัวสารนะคะ ดังนั้นในการใช้จึงต้องสวมถุงมือยาง รองเท้ายาง และหน้ากากขณะใช้ทุกครั้งค่ะ และต้องปฏิบัติตามคำเตือนหรือข้อควรระวังและวิธีใช้ตามที่ระบุบนฉลากอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้นะคะ อันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากผลิตภัณฑ์คุณผู้ฟังสามารถสังเกตได้จากรูปสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตราย คำสัญญาณ และข้อความแสดงความเป็นอันตรายบนฉลากผลิตภัณฑ์ค่ะ เช่นตัวอย่างนะคะ หากผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้มข้นของโซเดียมไฮโปคลอไรต์ที่มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะมีโอกาสพบตัวสัญลักษณ์ของความกัดกร่อนนะคะ ซึ่งจะเป็น กรอบเครื่องหมายรูปสัญลักษณ์กรอบสีแดงบนพื้นขาวนะคะ แล้วก็ภายในจะมีสัญลักษณ์สีดำ เป็นรูปสารเคมีหยดลงบนตัวคล้ายๆแท่งวัสดุกับหยดลงบนมือนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นสัญลักษณ์ของความกัดกร่อนที่จะแปะอยู่ที่ตัวฉลากผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็จะกำกับด้วยข้อความสัญญาณ ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นคำว่าอันตราย แล้วก็รวมถึงข้อความแสดงความอันตรายที่จะแสดงถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นหากเกิดจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อความสำหรับโซเดียมไฮโปคลอไรต์ก็จะเป็นว่าเมื่อสัมผัสกับกรดจะเกิดก๊าซพิษ และอีกข้อความหนึ่งค่ะ ก็คือจะทำให้ผิวหนังไหม้อย่างรุนแรงและทำลายดวงตาค่ะ สำหรับอาการพิษที่เกิดที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ เราก็จะแบ่งตามวิธีทางของการได้รับสัมผัสนะคะ อันดับแรกก็คือหากสัมผัสถูกผิวหนัง ก็จะทำให้เกิดอาการระคายเคือง ผื่นแดงบนผิวหนัง และมีอาการปวดแสบปวดร้อนค่ะ หรือหากได้รับจากทางหายใจหรือสูดดมเข้าไป ก็จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อทางเดินหายใจ อาจก่อให้เกิดอาการเจ็บคอ ไอ หรือหายใจติดขัดได้ค่ะ และหากได้รับจากการกลืนกินนะคะ ก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุในช่องปากและลำคอ ระคายเคืองและกัดกร่อนทางเดินอาหาร ทำให้เกิดอาการปวดท้อง และก็อาจจะมีแผลเปื่อยในในทางเดินอาหารค่ะ และหากได้รับจากการเข้าตานะคะ ก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อดวงตา ทำให้ตาอักเสบได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะก็จะมีข้อควรระวังจากการใช้ไม่ถูกวิธีด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะจึงขอเตือนแล้วก็ขอให้ระมัดระวังการใช้ตามนี้นะคะว่าในเวลาเวลาเราจะใช้สารไฮโปคลอโซเดียมไฮโปคลอไรต์หรือสารฟอกขาวนะคะ ห้ามผสมกับน้ำส้มสายชูหรือกรดโดยเด็ดขาดค่ะ ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่มีกรดเป็นส่วนประกอบก็อย่างเช่นตัวผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำนะคะ เนื่องจากว่าหากตัวโซเดียมไฮโปคลอไรต์มาเจอกับกรดนะคะ จะเกิดปฏิกิริยาเกินเกิดขึ้นทำให้เกิดก๊าซคลอรีน ซึ่งเป็นก๊าซพิษนะคะ มีผลทำลายเนื้อเยื่ออ่อนตามร่างกาย เช่น ระคายเคืองตาและผิวหนัง ทำลายเยื่อบุทางเดินหายใจ แล้วก็หากสูดดมเข้าไปมากๆ ก็อาจทำให้ทางเดินหายใจเสียหายได้ค่ะ ทำให้ไม่สามารถหายใจได้ และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ นอกจากนี้มีข้อควรระวังในการใช้อีกประการหนึ่งก็คือว่าห้ามผสมกับสารแอมโมเนียหรือหรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของสารแอมโมเนีย ตัวอย่างของกลุ่มผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ก็ได้แก่ผลิตภัณฑ์เช็ดกระจกค่ะ เพราะว่าหากโซเดียมไฮโปคลอไรต์เจอกับสารกลุ่มแอมโมเนีย มันจะทำให้เกิดก๊าซพิษคลอรีนเอ่อเกิดก๊าซพิษคลอรามีนนะคะ อันนี้จะคนละตัวนะคะ ถ้าผสมกับกรดจะเกิดก๊าซพิษคลอรีน แต่ถ้ามาผสมกับแอมโมเนียจะเกิดก๊าซพิษคลอรามีน ซึ่งก๊าซพิษตัวนี้ก็จะทำอันตรายต่อปอดได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังต้องระมัดระวังตามที่ดรได้บอกไว้ด้วยนะคะ ค่ะ และวิธีแก้พิษนะคะ จากผลิตภัณฑ์จะต้องทำอย่างไรบ้างคะ เผื่อคุณผู้ฟังได้รับพิษโดยไม่รู้ตัวค่ะ ดร
ค่ะ ตรงวิธีแก้พิษตรงนี้ต้องขอเรียนนะคะ ว่าเป็นในลักษณะของการปฐมพยาบาลขั้นต้นก่อนที่จะส่งถึงมือแพทย์นะคะ ดังนั้นเนี่ยหากถูกผิวหนังก็ให้ล้างออกด้วยน้ำจำนวนมากๆ ถ้าเปื้อนเสื้อผ้าก็ให้รีบถอดออกค่ะ แล้วล้างร่างกายด้วยน้ำและสบู่ หากยังมีอาการระคายเคืองอยู่อีกนะคะ ให้รีบไปพบแพทย์ค่ะ หรือหากได้รับจากการสูดดมก็ให้รีบนำผู้ป่วยออกไปยังบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ และให้นำส่งแพทย์เช่นกันค่ะ สำหรับในหากเข้าตานะคะ ให้รีบล้างตาด้วยน้ำสะอาด จนอาการระคายเคืองทุเลาหากไม่ทุเลาให้ไปพบแพทย์ค่ะ และหากกลืนกินนะคะ อันนี้ต้องห้ามเลยนะคะ ว่าห้ามทำให้อาเจียน แต่ให้ให้ปฐมพยาบาลโดยการให้ดื่มน้ำหรือนมปริมาณมากๆ เพื่อเจือจาง แล้วรีบนำส่งแพทย์ทันทีค่ะ ทั้งนี้ในการนำส่งนำผู้ป่วยส่งแพทย์ อย่าลืมภาชนะบรรจุและฉลากหรือใบแทรกของผลิตภัณฑ์ไปด้วยนะคะ ทางแพทย์จะได้ทราบค่ะว่าท่านได้รับพิษจากสารใด จะได้ปฐมพยาบาลได้ถูกวิธีค่ะ
ค่ะ งั้นคุณผู้ฟังหากได้รับพิษก็ปฏิบัติตามที่ดรบอกไปเมื่อสักครู่ด้วยนะคะ หรือถ้ามีอาการหนักต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ดรคะ ช่องทางการร้องเรียนหากพบผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวที่ไม่ได้มาตรฐานมีช่องทางอะไรบ้างคะ
ค่ะ ตรงนี้สามารถติดต่อ อย.ได้เลยนะคะ ซึ่งเราจะมีหลายช่องทางค่ะ ช่องทางแรกนะคะ ก็โดยการสายด่วน อย. หนึ่งห้าห้าหก ค่ะ ตามโทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็คือ ศูนย์ส ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หก นะคะ หรือกดสายด่วน อย หนึ่งห้าห้าหก ได้เลยค่ะ ทั้งนี้ในเวลานอกราชการทางสายด่วน อย เองเราก็จะมีเทปบันทึกให้ฝากข้อความอัตโนมัติไว้ได้ค่ะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือการติดต่อทางอีเมล ที่อีเมล หนึ่งห้าห้าหก แอทไซน์ เอฟ ดี เอ จุด เอ็ม โอ พี เอช จุด จี โอ จุด ที เอช ค่ะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถมาร้องเรียนได้ด้วยตัวเองนะคะ หรือกรณีมีตัวอย่างต้องตัวอย่างผลิตภัณฑ์ต้องการมามอบให้ค่ะ สำหรับกรณีถ้าหากเป็นผู้บริโภคที่อยู่ในเขตกรุงเทพก็จะสามารถร้องเรียนได้ที่ศูนย์จัดการเรื่องร้องเรียนและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ซึ่งตั้งอยู่ที่อาคาร ห้า ชั้นหนึ่งของตึกสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ สำหรับผู้บริโภคหรือผู้ฟังที่อยู่ในจังหวัดอื่นนะคะ หากต้องการร้องเรียนก็สามารถร้องเรียนได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ มีหลายช่องทางนะคะ ช่วงท้ายนี้ดร.มีอะไรที่อยากจะฝากไปยังคุณผู้ฟังทางบ้านเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ค่ะ ในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในเวลานี้นะคะ การป้องกันที่ได้ผลดีที่สุดก็คือการรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลหรือ Social Distancing ค่ะ แล้วก็รวมถึงการใช้หน้ากากอนามัยอย่างถูกต้อง และร่วมกับการรักษาความสะอาดของมือนะคะ สำหรับในการทำความสะอาดฆ่าเชื้อบนพื้นผิววัสดุต่างๆ เพื่อลดการปนเปื้อนของเชื้อ ควรทำความสะอาดพื้นผิวก่อนฆ่าเชื้อค่ะ เนื่องจากสิ่งสกปรกหรือสารอินทรีย์ต่างๆ จะขัดขวางการออกฤทธิ์ของสารฆ่าเชื้อนอกจากนี้การทำความสะอาดยังเป็นการช่วยขจัดหรือลดปริมาณเชื้อที่สะสมอยู่บนพื้นผิววัสดุ หลังจากทำความสะอาดแล้วจึงค่อยเช็ดตามด้วยผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อค่ะ สำหรับในส่วนที่อยากจะฝากไว้สำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อก็คือสิ่งสำคัญค่ะ คืออัตราการใช้และระยะเวลาที่ต้องปล่อยให้ผลิตภัณฑ์สัมผัสกับพื้นผิว และออกฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อหรือตาม contact time นะคะ ตลอดจนการพิจารณาว่าพื้นผิววัสดุใดใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ และควรหลีกเลี่ยงลักษณะของพื้นผิวใดนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะอยู่บนฉลากค่ะ จึงควรอ่านฉลากและปฏิบัติตามฉลากอย่างเคร่งครัด และเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานและถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ซึ่ง การจะดูว่าผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐานและถูกต้องตามกฎหมาย ก็สามารถสังเกตได้จากเครื่องหมาย อย วอส บนฉลากค่ะ และเมื่อท่านตรวจสอบผลิตภัณฑ์แล้วมีหากมีข้อสงสัยหรือต้องการจะตรวจสอบว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตามเลขทะเบียนนั้นได้รับการขึ้นทะเบียนจริงหรือเปล่านะคะหรือมีข้อสอบถามหรือข้อร้องเรียน ก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางต่างๆของ อย.ได้ค่ะ
ค่ะ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยนะคะวันนี้ สำหรับรายการในวันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวที่สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ อย่างไรก็ตามช่วงโควิดนี้ย้ำกับทุกท่านยังคงต้องเคร่งครัดการ์ดอย่าตกนะคะ การใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลกันด้วยนะคะ สุดท้ายดิฉันขอขอบคุณเภสัชกรหญิงดอกเตอร์ดุลาลัย เสฐจินตนินเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวสามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือไม่ในวันนี้ ขอขอบคุณค่ะดอกเตอร์
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับกิจกรรมการร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ สามารถติดตามคำถามและร่วมสนุกตอบคำถามเพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษได้ที่เพจ Facebook เอฟ ดี เอ People คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า ผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวสามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือไม่ ตอบเข้ามากันเยอะๆนะคะ อย่าลืมติดตามข้อมูลสาระดีๆกับรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพกันต่อในตอนหน้า รับรองมีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคย วันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
Shake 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 พวกเรามา shake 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 ออยมา shake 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 มาพวกเรามาเป็นหูเป็นตาไปด้วยกัน เป็นออยมาตรวจตราของกินของใช้ประจำวัน มาพวกเรามาเรียนรู้วิธีป้องกันสารเคมีที่ไม่ดีต่อร่างกาย
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพผลิตรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชนสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังสวัสดีครับ